สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับลูกค้าเข้าสู่ช่อง จี จี Ford จีจัดค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ จี จี ก็มารีวิวรถกันอีกแล้วนะคะ รุ่นที่จีจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้เป็นคันสีดำนะคะ อยู่ด้านหลังของ จี จี แล้วนะคะ จัดชุดแต่ง Hamer ให้กับลูกค้า เดี๋ยวไปดู จี จี รีวิวกันเลยดีกว่าค่ะว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใส่ชุดแต่ง Hamer แล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มนะคะ พร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ อยากจะออกรถกับ จี จี ก็อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่ จี จี ขึ้นไว้ให้ แต่ก่อนที่จะไปดูจี้รีวิว ฝากกดติดตามช่องให้กับ จี จี Ford จีจัดด้วย ไปดูจี้รีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจี้ก็ยืนอยู่กับเจ้า Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ค่ะ ความแรงอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ได้ฉายาว่าเป็น Baby Raptor นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงล่างนะคะ เหมือนเจ้า Raptor เลยนะคะ ถอด ดี เอ็น เอ กันมาเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็ชุดแต่งที่จีจี้ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น King Series เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นฮิตยอดนิยมเลยจาก Hamer นะคะ ที่ใส่ให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวห่วงห่วงลากจูงตัวนี้นะคะ สีแดงที่ติดมาให้กับลูกค้าเลย แล้วก็ด้านหน้าของเจ้าตัวนี้ไฟตัดหมอกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกยังใส่ใส่ให้เหมือนเดิมค่ะ สวยงามมากๆนะคะทำให้รถดูบึกบึนนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็น สี่คูณสี่ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าเดิมของเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก็คือจะเป็น Ford Ford สีกาไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อมามาที่ตัวไฟด้านหน้านะคะ สำหรับตัวไฟด้านหน้าเนี่ยเดิมๆของรุ่นนี้นะคะ จะเป็น Bi แอล อี ดี มาแล้วนะคะสำหรับตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วก็ใส่เพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าค่ะ เป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากับตัวกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะอ่ะต่อมามาที่ด้านข้างค่ะ สำหรับด้านข้างซุ้มล้อยังเป็นซุ้มล้อเดิมนะคะ ซุ้มล้อเดิมของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟขนาด สาม นิ้วนะคะ แล้วก็แม็กยาง ตัวนี้เป็นแม็กยางเดิมของเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เลยนะคะ เป็นแม็กยาง เป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ แล้วก็ สเปคยางจะเป็นรุ่นของ เค โอ ทู นะคะสำหรับรุ่นนี้หนึบแน่นอนนะคะสำหรับใครที่จะเอาไว้ลุยรุ่นนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทไม่แพงด้วยนะคะ มีหลากหลายสีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะพิเศษมากๆสำหรับคันนี้มีโช้คให้ลูกค้าถึง สี่ ต้นเลยเป็นโช้ค Fox นะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องล่างช่วงล่างเนี่ยได้ฉายาว่าเป็น Baby Raptor เนี่ยคือแน่นอน เพราะว่าเป็นโช้ค Fox เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาท ถือว่าไม่แพงคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะสำหรับตัวไฟด้านข้างเป็น ไฟมองข้างจะเป็นสีกาไฟมาให้มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะแล้วก็ด้านข้างตัวแก้มเนี่ยก็เป็นสีกาไฟเหมือนกันนะคะพร้อมสัญลักษณ์ Bi-Turbo อ่ะ ต่อมามาที่ตัว บันไดข้างนะคะสำหรับตัวบันไดข้างยังเป็นบันไดข้างเดิมของรุ่นนี้อยู่นะคะก็คือเป็นบันไดข้างโลหะพิเศษกันลื่นนะคะเป็นแบบเว้นไว้สองช่องแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นแบบยาวสะดวกในการทำความสะอาดยิ่งเราไปสายลุยลุยโคลนอย่างเงี้ยนะคะยิ่งทำความสะอาดง่ายเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ติดเพิ่มในส่วนของตัวคิ้วกันสาดให้กับลูกค้านะคะไม่ได้มีแถมมาจากโรงงานนะคะตัวนี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ มาที่ตัวด้านกระบะด้านท้ายนะคะสำหรับตัวกระบะด้านท้ายรุ่นนี้เนี่ยของเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยเขาจะมี roll bar มาให้เลยซึ่งตัว roll bar นี้ก็คือเหมือนกับเจ้า Raptor X ของปีนี้เลยนะคะคือโฉมเดียวกันเลยตัว roll bar เนี่ยจะมีไฟส่องกระบะด้านท้ายมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มาที่ตัวไฟท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ใส่เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าค่ะแล้วก็ไฮไลท์นะคะสุดท้ายนะคะไฮไลท์สุดท้ายของตัวด้านท้ายนะคะตัวนี้ก็คือจะใส่เป็นกันชน Hamer นะคะตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะมีไฟส่องป้ายให้กับลูกค้าหรืออนาคตนะคะลูกค้าอยากจะไปเพิ่มในส่วนของห่วงลากเรือตรงนี้สามารถต่อได้เลยนะคะไปซื้อได้เลยมีหลากหลายยี่ห้อให้กับลูกค้าเลือกนะคะแต่ว่าที่เราแถมให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัวกันชนนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็พิเศษค่ะติดเพิ่มในส่วนของกล้องมองถอยให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยเขาไม่มีแต่ว่าตัวนี้จีจี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้าไปนะคะรับประกันอยู่ในประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูภายในพร้อมๆกันนะคะว่าภายในเป็นแบบไหน มาที่ภายในกันนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวคอนโซลเลยนะคะสำหรับคอนโซลของรุ่นนี้นะคะจะมีนะคะช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะหรือว่าช่องต่อออก Switch Bank เนี่ยให้กับลูกค้าถึงหกจุดนะคะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยจะมีช่องไฟเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะแต่แต่ละช่องจะมีแอมไม่เท่ากันนะคะสำหรับรุ่นนี้ยิ่งลูกค้าคนไหนนะคะอยากจะเอาไปต่อสปอตไลท์เพิ่มเติมนะคะตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อไว้กับลูกค้าเลยง่ายมากๆนะคะเวลาใช้ก็คือเปิดปุ่มขึ้นได้เลยนะคะต่อมามาที่ตัวหน้าจอหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะคะมาพร้อมกับ sync สามภาษาไทยระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะรุ่นนี้มีมาให้เลยระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะมีมาให้นะคะสำหรับรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะแล้วก็ ช่องจะมีช่องต่อ ยู เอส บี ให้ลูกค้าถึงสองจุดนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะสิบ speed นะคะความแรงอยู่ที่สองร้อยสิบสามแรงม้านะคะ โฟร์ High โฟร์ Low นะคะ ดีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเป็น สี่คูณสี่ มาแล้ว แล้วก็อยากจะใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ดุดุดิบดิบๆ เช่นอุปกรณ์เกี่ยวกับลากจูง อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟต่างๆนะคะ ไว้สายลุยจริงๆ รุ่นนี้ก็คือลูกค้าเอาไปแต่งเพิ่มเติมก็คือหล่อมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวเบาะค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะเดียวกับเจ้า Raptor เลยนะคะ เป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะหนึบกระชับตัวเป็นเบาะหนังกลับนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปจบคลิปทางด้านหน้ากันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวชุดแต่งของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ คนสำหรับใครที่อยากจะออกรุ่นนี้นะคะ เล็งหารถ สี่คูณสี่ เอาไว้ท่องเที่ยวแบบสายลุยป่านะคะ แล้วก็อยากจะแต่งรถเพิ่มเติม แบบไม่หยุดแต่งไม่จบแน่นอน ถ้าเกิดคุณชอบสายแต่ง Ford แต่งไม่จบแต่งไม่หยุดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ โทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นมาให้ได้เลย ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ห้า หก จีจี้ฟอร์ด จี๊ดจ๊าดวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามรับชมไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย